เราไม่เคยคิดว่า คนคนนี้จะมานะครับ มาเป็นตัวแทนของพรรค ต้อนรับ นักการเมืองที่ดีนะครับต้องเคารพประชาชน ไม่ใช่ทรยศต่อประชาชน ไม่ใช่ขายวิญญาณให้แก่เผด็จการ ประชาธิปไตยที่ไม่มีอุดมการณ์ไม่มีจิตวิญญาณประชาธิปไตยครับ อ้าวคุณโอ๊คเกือบจะถึงเวทีแล้วครับ อะไรครับ มองดูอะไรคิดถึงพ่อครับ มองหน้าคุณโอ๊คแล้วคิดถึงใครครับ ผมเอง มีโอกาสได้มาหลายช่วง ปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง ต้อนรับว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สองของประเทศไทยครับ ท่านคุณหญิงดร.สุดารัตน์เกยุราพันธ์อีกครั้งหนึ่ง โอ้วันนี้ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ไปเอาเกษตรกรซึ่งได้รับผลแพราควอต ยาพาราควอต คนนากลางตัดขาเพราะสารเคมี ที่เขาใส่อ้อยในที่สุดจะป่วยเป็นมะเร็งครับ อยู่กันถึง 4-5 ทุ่มปรบมือให้สุดารัตน์เกยุราพันธ์โอ้เจ้าหอมเราแห้งหลายพี่น้อง โอ้ยเนาะ ปรากฏว่าคุณหญิงสุดารัตน์เอาแขนให้ดูมีรอยจ้ำนะครับมีรอยจ้ำนะครับ ครับสำหรับผมขออนุญาตไปหนองหินก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ
ขออนุญาตก่อนนะคะมันอบอุ่นหลาย เหงื่อมัน ไหลหมดแล้ว บรรยากาศของการคืน ความหวัง ในการที่เราจะได้ มีการเลือกตั้งในวันที่ 24 ไม่ได้มาเจอกันนานในแบบนี้นะคะ คิดฮอดหลายหลายค่ะ พี่น้องคิดฮอดกันบ้างบอ เมื่อกี้เดินมายังจับมือกันยังกอดกันยังหอมกันไม่จุใจ พี่น้องคะ
รอมา10 ปีก็รอมาแล้ว
วันนี้ใจเย็นวันนี้นี่รู้สึกจะต้องมาปราศัยแทนแล้วนะเนี่ย บัตรคนจน ตอนแรกก็แจกมาหลายปีเนาะแจกก็ให้ไปรูดขนมจีนป้าบุญมีข้างบ้านก็บ่ได้ต้องไปรูด ในร้าน ถูกบ่ รูดปั๊บพอมาจะใกล้เลือกตั้งนี่แหละเพิ่งมานึกได้แจกเป็นเงินสด เอาเข้าครม.ว่าจะแจกเป็นเงินสด10 เดือน ที่ต้องเปลี่ยนน่ะไม่ใช่เราทิ้งเขานะ เขาก็ไปหาผู้มีอำนาจ เราก็ไม่ว่ากันหรอกค่ะ เราก็อยู่สู้ในอุดมการณ์ของเราอย่างเดิมที่มีพี่น้องในหัวใจอย่างเดิมค่ะ ใครจะไปก็ไปโลด ไปให้ไกลๆเลย
ไปก็ไม่ได้ดีหรอก
ไปเลยไปเลย นี่แม่ร้องนำเลยบอกไปเลยไปเลยใครจะไปก็ไปโลดค่ะแต่เพื่อไทยคือเพื่อไทย เราไม่สิ้นคนดีแล้วดีใจด้วยที่ได้คนดีกว่า วันนี้นายกสันติภาพเชื้อบุญมี เป็นเสี่ยวกันเป็นลูกอดีตสสคือกัน และ นายกสันติภาพวันนี้ไม่ต้องเป็นแล้วนายก ไปเป็นสส ไม่รู้ลดตำแหน่งหรือเปล่า
ประเพณีอีสานเราต้องเอาให้อยู่ให้ได้ครับ
ให้คน